สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ เนื้อหาของ บทนี้ตอนนี้เราเรียนมาถึงการหาคำตอบโดยการแยกตัวประกอบแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนการ แยกตัวประกอบกันก่อนนะคะ การแยกตัวประกอบในกรณีที่1นะคะ เราจะใช้สมบัติการแจกแจง สมมุติครูมี a b c เป็นจำนวนใด ๆนะคะ จะได้ว่า ab บวกด้วย ac สามารถที่จะใช้สมบัติการแจกแจงมา โดยการดึงตัวร่วมนะคะ อย่างข้อนี้อย่างตัวอย่างนี้นะคะ ตัวร่วมที่มีทั้งตัวหน้าและตัวหลังก็คือตัว a นะคะ เราสามารถดึงตัว a ออกมาได้ข้างหน้านะคะทำให้ตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ พจน์แรกก็จะเหลือ b พจน์ที่ 2 ก็จะเหลือ c นะคะ ตัวที่เหมือนกันคือ a ดึงมาเป็นตัวร่วมนะคะ เราจะเรียก a ว่าเป็น ตัวร่วม ส่วน b และ c นะคะ ก็คือตัวที่คูณอยู่กับ a นะคะ ก็จะได้เป็น a คูณกับในวงเล็บ b บวก c เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่า 5x ลบด้วย 15 นักเรียนจะต้องแยกก่อนนะคะว่า 5x เนี่ยก็คือ 5 คูณอยู่กับ x 5x คือ 5 คูณอยู่กับ x ใช่ไหม15 เนี่ยคือ 5 คูณอยู่กับ 3 ทีนี้ปรากฏว่า 2 ตัวนี้นะคะ มันมีตัวร่วมที่เหมือนกันนั่นก็คือ 5 ครูก็เลยดึงเอา 5 ออกมาข้างนอกนะคะ ในวงเล็บก็เหลือเป็น x ลบ 3 อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 3x ยกกำลัง2ลบ 6x 3x ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ 3 คูณกับ x คูณกับ x นะคะ ก็คือ 3 คูณ x 2 ตัวนะคะ ส่วน 6x ก็คือ 3 คูณ 2 คูณ x ทีนี้พจน์หน้าและพจน์หลังนักเรียนดูสิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไรคะ มีอะไรบ้างที่มันเหมือนกัน มี 3 เหมือนกันเลยนะคะ มี x เหมือนกัน แสดงว่า ตัวร่วมของข้อนี้ก็คือ 3x นะคะ ครูก็เลยดึง 3x ออกมาข้างหน้า ก็จะกลายเป็น 3x คูณด้วย x ลบ2นะคะ x ตัวนี้นะคะ x ตัวแรกนี้มันมาจาก นี่ x ตัวนี้ที่เหลือนะคะ ส่วน 2 ก็มาจาก 2 ข้างหลัง ลบก็เป็นเครื่องหมายที่อยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้เรามาลองดูวิธีการแยกตัวประกอบ ข้อที่ 1 4y ลบ 2y กำลัง2 4y นะคะ เราต้องพยายามเลือกตัวที่มันจะเป็นตัวร่วมนักเรียนเห็น 4 กับเห็น 2 สิ่งที่จะเป็นตัวร่วมได้นั่นก็คือเลขอะไรคะ เลข 2 นะคะ ครูก็เลย ลอง 4 เนี่ยเรามากระจายเป็น 2 ดูซิ 4 ก็คือ 2 คูณด้วย 2 แล้วก็คูณด้วย y นะคะ พจน์หน้าก็จะเป็นนี้ 4 ก็จะแยกมาเป็น2คูณ2 y ก็คือ y ลบด้วย 2 คูณด้วย y ยกกำลังสองคือ 2 คูณ y กี่ตัว 2 ตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าตัวร่วมของทั้งหน้าและหลังคืออะไร ตัวร่วมของทั้งหน้าและหลัง ตัวแรกคือเลข 2 ที่มีทั้งตัวหน้าและตัวหลัง ตัวที่ 2 คืออะไรคะ คือ y ตัวหน้าและตัวหลังมี y ทั้งคู่เลย แสดงว่าตัวร่วมของข้อที่ 1 ก็คือ 2y นะคะ ครูก็เลยดึง 2y ออกมา เพราะมันมีทั้งหน้าและหลัง ข้างหน้าก็เลยเหลือ 2 ข้างหลังเหลือ y นะคะ ก็เลยกลายเป็น 2y คูณด้วย2ลบ y ข้อที่ 2 มันมี 3m มี 3m ยกกำลัง2ลบ 9m ก็แยกออกมาเป็น 3 คูณ m คูณ m ลบด้วย 3 คูณ 3 คูณ m ข้างหลัง 3 คูณ 3 ได้ 9 ตัวร่วมของข้อที่ 2 คือ มี 3 เหมือนกันและก็มี m เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันจับมาไว้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น 3m คูณด้วย m ลบ 3 ตัวอย่างที่ 3 x ยกกำลังสองมันคือ x คูณ x ลบ 3x คือ 3 คูณ x ตัวร่วมของเราคืออะไรคะ ที่มีทั้ง2ตัวเลย ที่มีทั้งหน้าและหลังคือ x นะคะ ตัวเดียว ดังนั้นเราก็เลยดึงเอา x ออกมาข้างนอกนะคะ ดึง x ออกมาก็จะเป็น x คูณด้วยพจน์หน้าเหลือ x ลบ 3ข้อสุดท้าย 6n ยกกำลังสองลบ 3n 6n แยกออกมาเป็น 3 คูณ 2 แล้วก็คูณ n 2 ตัวนะคะ เพราะว่ามันยกกำลังสอง ลบด้วย 3 คูณ n ตัวที่เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันของข้อนี้คือ 3 กับ n โอเค สังเกตดีๆข้อนี้นะคะ เวลาเราดึงตัวร่วม 3n ออกไป พจน์ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้มันจะเหลือ 2n แต่พจน์ที่อยู่ข้างหลัง มันดึงออกไปหมดเลยนะคะ เลขที่เหลือก็จะเป็นเลข 1 นะลูก เลข 1 เป็น 3n คูณด้วย 2n ลบ 1 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ ของการแก้สมการ x กำลังสองเท่ากับ 3x หลักการของเราก็ต้องทำทางขวามือนะลูก วิธีการนะคะ ทำทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับให้เป็น 0 ให้เป็น 0 วิธีการโดยการทำทางขวาให้เป็น 0 โดยการกำจัด 3x นะคะ กำจัด 3x ก็คือใช้วิธีการลบ 3x เข้าไปทั้งสองข้างใช่ไหมคะ เหมือนที่เราเรียนมา ลบด้านซ้ายแล้วก็ลบด้านขวา มันก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ 3x เท่ากับ0นะคะ ด้านซ้ายก็จะเหลือ x กำลังสองลบ 3x ด้านขวาจะเหลือ0แล้วนะทีนี้พอนักเรียนเห็นแบบนี้ให้เราแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ 3x มันจะแยกได้ยังไงดูนะคะ x ยกกำลังสองมันคือ x คูณ x ลบด้วย3คูณ x ตัวที่เป็นตัวร่วมนะคะ ตัวที่เป็นตัวร่วมก็คือ x นะคะที่มีเหมือนกัน ดังนั้นเราเลยดึง x ออกมา มันก็เลยกลายเป็น x คูณด้วย x ลบ3เท่ากับ0ทีนี้วิธีการในการหาคำตอบของ2ตัวนะคะ2ตัวคูณกันเท่ากับ0 2ตัวคือตรงไหน2ตัวคือตรงนี้ลงตัวที่1คือ x ตัวที่2คือ x ลบ3มีจำนวน2จำนวนคูณกันเท่ากับ0จะได้ว่าจะต้องมีตัวแรกมันจะโยงมาอย่างนี้นะ ตัวแรกอาจจะเป็น0หรือตัวที่2อาจจะเป็น0ก็ได้ เวลาเราหาตัวมาคูณกันแล้วมันจะได้0เนี่ย ก็คือเราสามารถแยกออกมาเป็นตัวแรกอาจจะเป็น0หรือตัวที่2อาจจะเป็น0ก็ได้ ทีนี้สรุปเวลาสรุปถ้า x เท่ากับ0x เท่ากับ0แสดงว่า x ตรงเนี้ยมันเป็น0ได้ อีกคำตอบหนึ่ง x ลบ3เท่ากับ0คำว่า x ลบ3เท่ากับ0แปลว่าอะไรลูกอะไรที่มันลบ3แล้วมันได้0คำตอบนั้นคืออะไรคะคำตอบนั้นก็คือ3เพราะว่า3ลบ3มันเท่ากับ0แสดงว่าการแก้สมการนี้นะคะ ได้คำตอบออกมา2คำตอบคือ0และ3แต่นักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อคำตอบนี้เราต้องมีการตรวจคำตอบกันก่อน วิธีการตรวจคำตอบนะคะ ก็คือการนำเอาค่าที่เราได้เนี่ยไปแทนลงใน x กำลังสองลบ 3x อันนี้นะคะมาจากไหนมาจากโจทย์นะคะ เอาไปแทนดู ถ้าแทนแล้วมันเป็นจริง แสดงว่าตัวนั้นคือคำตอบตอนนี้เรามาเช็คดูซิว่า0จะเป็นคำตอบไหมนะคะ แทนลงไปใน x กำลังสองเท่ากับ 3x ตรงไหนมี x เราแทนด้วย0มันจะได้เป็น0ยกกำลังสองนี่นะ ตรงนี้นะ เท่ากับ3คูณด้วย0มันเท่ากันไหม0ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ0 3คูณ0ก็ได้0แสดงว่าสมการนี้เป็นจริง ดังนั้นสรุปได้ว่า0เป็นคำตอบของสมการ อีกอันนึงก็เหมือนกันนะคะ เราก็เอา x เท่ากับ3ไปแทนลงในโจทย์เหมือนเดิมค่ะ x กำลังสองเท่ากับ 3x ลงไหนมี x เราแทนด้วยอะไรคะทีนี้ แทนด้วย3ตรงไหนมี x เราแทนด้วย3มันก็จะได้เป็น3ยกกำลัง 2นี่นะ3ยกกำลังสองเท่ากับ3คูณ3นะคะ3ยกกำลังสองฝั่งซ้ายมือมันก็คือ3คูณ3ได้9เท่ากับ9สมการเป็นจริง ดังนั้นสรุปได้ว่า3ก็เป็นคำตอบของสมการแสดงว่า ข้อนี้นะคะเป็นคำตอบทั้ง2คำตอบเลยนะคะ นี่เราก็ตอบไปได้เลยนะคะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่2นะคะจงแก้สมการ 3m กำลังสองเท่ากับลบ 9m ทำยังไงนะลูกต้องทำให้ทางขวามือเป็น0ก่อนนะคะตอนนี้ทางขวามือของเราเป็น ลบ 9m ต้องให้เป็น0เราก็จะต้องทำให้ลบ 9m เป็น0โดยการ บวกใช่ไหมคะบวก 9m เข้าไปทั้งสองข้าง บวกข้างซ้ายบวกข้างขวา ทีนี้ปรากฏว่าข้างขวาหายไปเป็น0ด้านซ้ายก็จะเหลือ 3m ยกกำลังสองบวก 9m ทีนี้นักเรียนต้องมาแยกตัวประกอบของตรงนี้ 3m ยกกำลังสองมันคือ3คูณ m คูณ m นะคะ m มันมี2ตัว บวกด้วย9คือ3คูณ3แล้วก็คูณ m เราจะมาแยกตัวประกอบของตรงนี้ ตัวที่มันเป็นตัวร่วมมีอะไรบ้างมี3มีอะไรอีกมี m นะคะ ที่มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา แสดงว่าตัวร่วมของอันนี้คือ 3m นักเรียนก็ดึงมาเลยดึงออกมาข้างหน้าได้เป็น 3m คูณกับ m บวก3 m ตัวแรกนี้นะคะก็คือตรงนี้นี่ m ตรงนี้3ตัวข้างหลังก็มาจากที่เหลือนะคะ 3m คูณด้วย m บวก3เท่ากับ0นี่พอมันเป็น0แล้ว เหมือนที่ครูบอกตอนแรกนะคะว่าถ้าเกิด มีจำนวน2จำนวนคูณกันเท่ากับ0แสดงว่า ตัวที่1ก็คือจะได้ตัวที่1เป็น0หรืออีกตัวหนึ่งนะคะตรงนี้เป็น0ก็ได้ ทีนี้ถ้า 3m เท่ากับ0 m เฉยๆจะได้เท่าไหร่ลูก m เฉยๆ ก็ต้องเท่ากับ3มันทำอะไรอยู่เนี่ยมันคูณใช่ไหม มันคูณก็ต้องมาเป็น0หาร3ซึ่งคำตอบ0หาร3มันก็คือ0ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ m บวก3เท่ากับ0ตัวที่มันเอามาบวกกับ3แล้วมันเป็น0มันก็คือ ลบ3นี่คำตอบที่ได้มี2คำตอบ ตรวจคำตอบก่อนนะคะก่อนที่จะเชื่อ คำตอบของเรามี2คำตอบคือ0กับลบ3เพราะฉะนั้นเอา0มาตรวจสอบก่อน แทนค่า m เท่ากับ0ลงไปในโจทย์นี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนจากข้อเมื่อกี้ เป็นโจทย์ตรงนี้นะคะ 3m ยกกำลังสองเท่ากับลบ 9m ไหมนะคะ ลองตรวจสอบดู m ของเราคือ 0 นักเรียนก็แทน ตรงไหนมี m เขียนด้วย 0 เลยลูก 3 ก็เขียน 3 เหมือนเดิม m นะคะก็จะเป็น 0 ยกกำลังสอง เท่ากับลบ 9 คูณ 0 ทีนี้ 0 ยกกำลังสองมันมีค่าเท่ากับ 0 0 คูณ 3 มันก็ได้ 0 0 คูณอะไรมันก็ได้ 0 นะคะ เพราะฉะนั้น 0 เท่ากับ 0 ทำให้สมการนี้เป็นจริง ถ้าสมการเป็นจริงแสดงว่า 0 เป็นคำตอบของสมการ มาดูอีกข้อหนึ่ง มาดูอีกตัวหนึ่งคือลบ 3 ก็เอาลบ 3 เนี่ยไปแทนลงไปใน โจทย์เหมือนกัน โจทย์ตรงนี้ ตรงไหนมี m แทนด้วยลบ 3 นะคะ มันจะได้เป็น 3 คูณด้วยลบ 3 ยกกำลังสองนี่เห็นไหม m คือลบ 3 นั่นเองก็แทนลบ 3 กำลังสอง เท่ากับลบ 9m เท่ากับลบ 9 คูณด้วยลบ 3 ทีนี้ปรากฏว่าลบ 3 ยกกำลังสองคือลบ 3 คูณลบ 3 ได้ 9 นะคะ ส่วนลบคูณลบลบ 9 คูณลบ 3 ได้ลบลบคูณลบเป็นบวกนะคะ ได้ 27 ด้านหน้ามันก็มี 3 คูณกับ 9 นะคะ ได้คำตอบคือ 27 เท่ากันนะคะ แสดงว่าลบ 3 ก็เป็นคำตอบของสมการนี้เหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ให้นักเรียนจดตัวอย่างที่ 1 และตัวอย่างที่ 2 ลงในสมุดส่งนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ